สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ จาก ที่มารับชมนะคะ ช่องทางผ่าน YouTube นะคะก้าวใหม่รถบ้านยินดีต้อนรับขอบคุณนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ สนใจรถไปใช้งานราคาเริ่มต้นหลักหมื่นสภาพสวยพร้อมใช้มีบริการจัดส่งนะคะ สอบถามได้คอมเมนต์เข้ามาได้หรือติดต่อโดยตรงได้นะคะ ของเราเป็นรถราคาไม่แพงเป็นรถบ้านมือสองนะคะ งบประหยัดนะคะ ราคาไม่ข้ามแสนสนใจสอบถามได้นะคะ พิกัดปักธงชัยนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ทักทายกันยามดึกนิดนึงนะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ สนใจสอบถามได้นะคะ สวัสดี ยี่สิบสาม ท่านที่กำลังรับชมอยู่นะคะ รถบ้านมือสองพร้อมใช้ราคาเริ่มต้นที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ กับ Lancer Cedia นะคะ เผื่อท่านใดหาอยู่นะคะ พี่ๆเพื่อนที่เข้ามารับชมนะคะ ท่านใดหาอยู่สอบถามเพิ่มได้นะคะ ช่องทางการติดต่อขึ้นให้อยู่ด้านหน้าไลน์นะคะ คันแรกเป็นซีเดียปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ เราได้สีขาวมุกสีสวยพร้อมใช้ภายในสวย คันนี้พร้อมใช้มากๆนะคะ เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ท่านใดที่หารถราคาประหยัดงบไม่สูงนะคะ งบไม่สูงพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ คันนี้ซีเดียนะคะ หนึ่งจุดหก จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ สีเต็มรอบคันด้วยสีขาวมุกนะคะ สีขาวมุก สีสวยเต็มรอบคันไม่มีตำหนิริ้วรอยนะคะ ภายในสวยทุกจุดรถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ใกล้ๆก็ซื้อขายกันได้มีบริการจัดส่งให้นะคะ สวัสดี สิบหก ท่านที่รับชมอยู่นะคะ สนใจทักได้โทรได้นะคะ ซีเดียปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานมาแล้วแสน สองแสนสามหมื่นกมกว่าๆนะคะ เป็นตัว ซี เอ็น จี แท้จากโรงงานใช้งานสองระบบประหยัดมากๆนะคะ น้ำมันบวก เอ็น จี วี นะคะ รถพร้อมใช้นะคะ ภายในสวย สีพร้อม เล่มพร้อมโอน มีบริการจัดส่งให้ นะคะ พิกัดปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ สนใจทักได้โทรได้นะคะ รถพร้อมใช้ภายในสวย สีสวยนะคะ เล่มพร้อมโอนภาษีไม่ขาดที่สำคัญมีประกันภัยให้ด้วยนะคะ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมภายในสวยทุกจุดนะคะ ออปชั่นเต็มครบเลย กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าจากภายในรถนะคะ มีกล้องหลังจอถอยให้พร้อมประกันภัยให้นะคะ สนใจทักได้นะคะ ทักได้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ สนใจทักบ้านเขียวหรือโทรมาได้นะคะ เผื่อจะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดี สิบแปด ท่านที่รับชมอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube ของก้าวใหม่รถบ้านนะคะ คันนี้ก็เป็น Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี เกียร์ธรรมดา สวัสดี สี่สิบห้า ท่านนะคะ ที่เข้ามาชมใหม่นะคะ ใครหาอยู่ใครถนัดขับเกียร์ธรรมดานะคะ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบ กับคันนี้นะคะ Toyota Vios นะคะ รถได้สีขาวล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางดอกเต็มนะคะ ฟิล์มใหม่รอบคันสีสวยนะคะ สีสวยเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สนใจทักได้โทรได้นะคะ มีบริการจัดส่งให้ คันนี้ใช้งานมาแล้ว แสนแปดหมื่น กม.กว่าๆนะคะ ปี สองพันสิบ ภายในจะเป็นโทนสีดำ เบาะหนังกระจกไฟฟ้านะคะ ภายในสวยพร้อม ภายนอกพร้อมนะคะ ไปใช้งานได้เลย ของเราเป็นรถบ้านซื้อมาขายไปใช้ไปด้วยนะคะ เน้นคุณภาพให้ท่านไปใช้งานได้เลยทุกคันนะคะ คันนี้ก็จะเป็นภายในออกโทนสีดำเบาะหนังสภาพสวยพร้อมใช้นะคะ เบาะไม่มีขาดไม่แตกลายงาไม่สึกไม่โทรมนะคะ อยากได้รูปสวยๆเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อได้นะคะ ทักได้โทรได้นะคะ ภายในสวยทุกจุดนะคะ ไปใช้งานได้เลยนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ สภาพภายในสวยเงางามพร้อมใช้ ภาษีไม่ขาดแอร์เย็นเล่มพร้อมโอนมีบริการจัดส่งให้สนใจทักมาได้นะคะ พิกัดปักธงชัยนะคะ จังหวัดนครราชสีมา สวัสดี สิบแปด ท่านที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม มีคำถามพูดคุยทักได้นะคะ คอมเมนต์กันมาได้ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการถูกใจไลค์นะคะ สวัสดีนะคะ สิบเอ็ด ท่านที่กำลังรับชมอยู่สนใจทักได้นะคะ สนใจทักได้โทรได้นะคะ คันนี้ก็ เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นกับ Lancer Cedia ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ รถประวัติดีมาก คันนี้เจ้าของเดิมเช็คศูนย์ตลอดนะคะ มีประวัติการเช็คระยะนะคะ มี book service ให้ดูนะคะ แล้วก็มีประกันภัยให้ครบนะคะ ประกันชั้นสอง ภาษีไม่ขาด ท่านซื้อไปแล้วก็ไปใช้งานยาวได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ยางดอกเต็มล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ภายในสวยทุกจุดออปชั่นเต็มครบนะคะ ไปใช้งานได้เลยนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ พี่ๆที่กำลังรับชมอยู่เจ็ดท่านขอบคุณนะคะ สนใจทักได้โทรได้นะคะ มีบริการจัดส่งให้ใกล้ๆเราซื้อขายกันได้นะคะ สนใจก็สอบถามได้นะคะ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะสำหรับซีเดียคันนี้ปีสิบเอ็ดด้วยนะคะ ได้ปีสิบเอ็ดสนใจก็สอบถามเพิ่มได้นะคะ สะดวกทักสะดวกโทรก็ยินดีนะคะ ยินดี เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ พิกัดรถปักธงชัยนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ คันนี้ได้สีขาวมุกด้วยนะคะ สีเต็มพร้อมมาก นะคะ ไปใช้งานได้เลย สีเต็มภายในสวย มันเป็นสีขาวมุกนะคะ สีขาวมุก สีไม่มีริ้วรอยนะคะ ไปใช้งานได้เลย ภายในสวยภาษีไม่ขาดประกันพร้อมนะคะ ประกันภัยชั้นสองมีให้ ภายในกว้างขวางนะคะ ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บางรุ่นนะคะ คุ้มมากๆ เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับ Lancer Cedia ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ คันนี้ สวัสดีจ้า ทักทายนะคะ ทักทายกันยามดึกนิดนึงนะคะ สวัสดีสี่ท่านที่กำลังรับชมอยู่นะคะ รถบ้านมือสองราคาเริ่มต้นหลักหมื่นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าวใหม่รถบ้านนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดหารถใช้งานราคาไม่แพงงบประหยัดนะคะ คอมเมนต์หรือทักหรือโทรมาสอบถามเพิ่มได้นะคะ พิกัดปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะ มีบริการจัดส่งให้ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมไลฟ์แล้วก็ที่มาชมคลิปย้อนหลังนะคะ สนใจรถไปใช้งานราคาไม่แพงก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ พิกัดอยู่ปักธงชัยเรามีบริการจัดส่งให้นะคะ ของเราเริ่มต้นที่ราคาหลักหมื่นนะคะ ท่านใดหาอยู่งบประหยัดราคาไม่แพงนะคะ เล่มพร้อมโอนภาษีไม่ขาด รถวิ่งทางยาวทางไกลได้ แล้วก็มีบริการจัดส่งให้นะคะ สนใจทักได้โทรได้นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ แล้วก็สวัสดีลูกค้าที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะ สนใจนะคะ สนใจรถมือสองราคาหลักหมื่นไปใช้งานที่ของเราเก็บงานให้พร้อมมีบริการจัดส่งให้ นะคะ ที่มาชมคลิปย้อนหลังก็ดีที่กำลังชมไลฟ์สดก็ดีนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้จะทักหรือโทรก็ยินดีนะคะ ยินดีต้อนรับสนใจก็ทักได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ของเราจะมีรถราคาหลักหมื่นหมุนเวียนมาเรื่อยๆนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลามีรถเข้ามาเผื่อเป็นรุ่นที่ท่านอยากได้ หรือรุ่นที่ท่านกำลังมองหาอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ แล้วก็สวัสดีลูกค้าที่มารับชมย้อนหลังด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่สิบเก้าท่านนะคะพอดีกำลังจะลงนะคะ มีคำถามสอบถามได้นะคะ รถบ้านหลักหมื่นนะคะ เริ่มต้น เก้าหมื่นแปดพัน บาท คันแรก Lancer Cedia นะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะสำหรับคันนี้ ปี สองพันสิบเอ็ด หนึ่งจุดห้า อี นะคะ หนึ่งจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ออโต้นะคะ รถได้สีขาวมุกภายในสวยนะคะ สีพร้อม เต็มพร้อมโอนมีบริการจัดส่งให้ด้วยนะคะ ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เผื่อท่านใดกำลังมองหารถใช้งานงบประหยัดอยู่นะคะ ทักได้นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ต้องขออภัยลูกค้าที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ อาจจะพาชมภายในได้ไม่ชัดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้นะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ เรามีบริการจัดส่งให้ใกล้ๆก็ซื้อขายกันได้นะคะ <coughs> ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้าที่กำลังชมอยู่นะคะ ยี่สิบสาม ท่านขอบคุณมากนะคะ สนใจรายละเอียดก็สอบถามได้นะคะ ของเราเป็นรถราคาหลักหมื่น นะคะ หลักหมื่นไม่ถึงแสนนะคะ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี นะคะ เกียร์ธรรมดา เผื่อท่านใดหาอยู่นะคะ รถได้สีขาวล้อแม็กขอบสิบห้า ยางดอกเต็มนะคะ ใช้งานมาแล้ว แสนแปดหมื่น กมกว่าๆนะคะ ปีใหม่รอบคันภายในสวย เบาะหนังกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะคะ รถวิ่งทางยาวทางไกลได้นะคะ ของเราเช็คสมรรถนะทุกคันให้มีความพร้อม เล่มพร้อมโอนภาษีไม่ขาด ท่านไปใช้งานยาวต่อได้เลยนะคะ พิกัดอยู่ปักธงชัยนะคะ จังหวัดนครราชสีมา สวัสดี สิบห้า ท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ สนใจทักได้โทรได้นะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นให้อยู่นะคะ อยากได้รถไปใช้งานของเรามีจัดส่งให้ ใกล้ๆเราซื้อขายกันได้นะคะ สอบถามรายละเอียดมาก่อนได้นะคะ วิดีโอคอลชมรถทุกจุดได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่สามารถพาชมภายในได้นะคะ อาจจะไม่ชัดนิดนึงนะคะ สนใจก็สามารถ ไอ ดี มาได้นะคะ ทักไลน์มาได้นะคะ เผื่อจะได้ขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าที่กำลังรับชมอยู่แล้วก็ที่เข้ามาใหม่ แล้วก็ลูกค้าที่มาชมคลิปย้อนหลังด้วยนะคะ รถบ้านราคาหลักหมื่นพร้อมใช้งานยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีเก้าท่านที่กำลังรับชมอยู่ด้วยขอบคุณมากนะคะ สนใจทักมาได้โทรได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการถูกใจไลค์ให้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่รับชมอยู่เก้าท่านนะคะ มีคำถามสอบถามได้นะคะ สนใจรถไปใช้งานนะคะ ราคาไม่สูงนะคะ ของเราเน้นรถหลักหมื่นพร้อมใช้นะคะ มีเล่มพร้อมโอนภาษีไม่ขาด มีบริการจัดส่งให้ ใกล้ๆนะคะ ก็ซื้อขายกันได้นะคะ ค่ะก็จะขออนุญาตลงก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมอยู่นะคะ แล้วก็ที่กำลังชมอยู่ก็ดี ที่มาชมคลิปย้อนหลังก็ดีนะคะ หลังจากเข้ามารับชมแล้วสนใจรถติดต่อมาได้นะคะ ทักบ้านเขียวหรือโทรได้นะคะ ยินดีนะคะ ของเราเป็นรถราคาไม่แพง เป็นรถบ้านที่ซื้อมาขายไปใช้ไปด้วยนะคะ สมรรถนะทุกคันจะพร้อมให้ท่านไปใช้งานได้เลย เพราะเรามีการใช้งานตรงไหนต้องซ่อมบำรุงดูแลเราเปลี่ยนให้หมดนะคะ ท่านซื้อไปแล้วก็ไปใช้งานยาวๆได้เลยทุกคันภาษีไม่ขาดเล่มพร้อมโอนนะคะ รับผิดชอบการโอนให้ สนใจก็ทักได้นะคะ ซื้อขายผ่านออนไลน์ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ มีบริการจัดส่งให้นะคะ ก็ขออนุญาตลงก่อนนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ หรือฝากชมไลฟ์ด้วยนะคะ เราก็จะมีเข้ามาพูดคุยกันทุกวันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ